วันนี้จะพาไปดูวัดชัยวัฒนารามในยามค่ำคืนนะคะ แล้วก็จะพาไปลอยกระทงที่พีคที่สุด วันนี้เราจะไป
เมืองทอง
แผนแรกก็คือจะไปเมืองทอง
ผิดแผนผิดแผน
แต่อยู่ๆทำไมเลี้ยวมาทางอยุธยา
ลอยกระทง
อีก
ลอยกระทงอยุธยาหน่อยไม่เคยไปเลย
กี่นาที อีก46 นาที49 กิโลนะคะ เราจะถึง เราจะไปลอยที่วัดใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใช่
วัดชัย วัฒนาราม วัดหรือวัดใหญ่ชัยมงคล
ใช่เหรอ
ใช่ไหมเราไปวัดไหนสักวัด
ไม่ใช่ มั่วใหญ่แล้วเราอะ วัดชัยวัฒนารามคนละวัดกันกับวัดใหญ่ชัยมงคล
ก็นั่นแหละ เราไปวัดไหน
วัดชัย
วัดชัยวัฒนารามนะคะ โอเค
คนละวัด
พอเริ่มเดินทางนะ ม่อย อยู่บ้านไม่หลับ
นี่นอนเก็บแรงก่อน
อยู่บ้านไม่หลับ อยู่บ้านเดิน ไม่รู้จะเดินอะไรทุกวัน
เดี๋ยวไปลงช่องมังกร
โอเคมาเราเดินทางกันนะคะ เราจะไปเจอกันที่วัดเลยนะ
มังกรออนทัวร์
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงวัดชัยวัฒนารามนะคะ จังหวัดอยุธยานะ ถึงเวลาประมาณ2 ทุ่มนะคะ เราออกเดินทางประมาณทุ่มครึ่งเนาะ ไปถึงแล้วก็ไปซื้อกระทงกันมานะ นี่กระทงของเรา กับเบบีน้อย
หน้ามังกรด้วย
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่า ไปลอยกระทงก่อน ไปทางไหน ตั้งใจอยากจะมาดูโขนมาก แต่ว่าเขาจัดอีกฝั่งหนึ่ง
ข้ามไปก็เลิกแล้ว
ใช่ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาแสดงมานานมากแล้ว พ่อว่า ถ่ายรูปให้แม่หน่อยดิ เอาใกล้อีกนิดได้ไหม กระทงปีแรกของมังกรครับ สาธุครับ
สาธุขอให้ลูกช้าง มีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองสาธุขอขมาพระแม่คงคาสาธุ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าอ๋อ หน้าอ้วนแบบ
ดึงละดึงละ เอาแม่มา นี่แม่ทำอะไรนี่ โอ้ยสาธุ สาธุ อ่ะ อืม ไป ไป ไม่ต้องมาปล่อยตรงนี้ ไม่ต้องไปปล่อยไว้งั้น จะดึงเราล่วงลงไปด้วยนะเธอ เออไปแล้ว นี่ นี่ไปฉิวเลยนี่ โอ้ยกลับเข้ามาอีกแล้ว นี่ วนวน วนวนใหม่
กระทงปีแรกของมังกรครับสาธุค่ะ
哎呦我的妈！
กระทงครั้งแรกที่คว่ำ